สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ สปป.ลาว อีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงของวันออกพรรษาพี่น้อง แต่มื้อนี้เป็นมื้อลอยกระทงของ สปป.ลาว พี่น้อง ซึ่งแตกต่างจากคนไทยเนาะที่จะเป็นวันลอยกระทงเป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองเนาะพี่น้องนะ มื้อนี้เราสิพาไปเบิ่งขบวนแห่พาเหรดพี่น้อง ไปติดตามกันได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ คนหลายครับ บรรยากาศดีนะพี่น้อง
สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนพี่น้องเอ้ย สุขอยู่ในเมืองคนมีแต่กินกับขี้ สุขอยู่ในค่ำคืน
อยู่เมืองลาวเพิ่นสามัคคีกันแรงนะพี่น้องนะ เป็นคิวแถวที่งามแรงพี่น้อง
ออนซอนพี่น้อง ขบวนแห่ทั้งผู้แสบผู้สาว คนหนุ่มคนแก่ผู้เฒ่าแม่หม้ายแม่
จากบริษัทปั๊มจำปาการเกษตรส่งเสียงแน่ ตามมาด้วยกลุ่มบริษัทดวงดี บริษัทลาวโทรคอม ต่อไปกับเป็น กลุ่มธนาคารเนาะกับกลุ่มธนาคารการค้า อ่าต่างประเทศมหาชนเนาะอ่าธนาคาร แอล ดี บี ธนาคาร เอส ที บี ธนาคาร เอส เอช บี
ออนซอนพี่น้อง ขบวนแห่ของ สปป.ลาว ม่วนซื่นโฮแซวแรงพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีของทางพี่น้องเพิ่นเนาะ ผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ม่วนกันเบิดเมืองเลยพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีนะพี่น้อง แตกต่างจากเมืองไทยนะ ตัวนี้เป็นขบวนของเมืองลาวนะพี่น้องนะ ไปดีพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นวัดกลางของแขวงจำปาสักนะพี่น้องนะ ซึ่งผู้คนก็ออกมาย่าง หลายพี่น้อง เจ็ดแปด
ไป
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
เป็นจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศการแห่ขบวนแห่ของทาง สปป.ลาว ยิ่งใหญ่งดงามเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีๆแนวนี้ที่ สปป.ลาว เขาว่ามีทุกปีพี่น้อง บรรยากาศดีๆแนวนี้ ต่อไปพี่น้องประชาชนเพิ่นก็สิเอาเงินจตุปัจจัยเนาะพี่น้องเนาะ ไปถวายทางวัดพี่น้อง มื้อนี้เราก็พาอินไซต์เข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คือทางไทยบ่ เราไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
กันไหนกระบวนไหนที่เขาว่าจะถึงแล้วก็ นำต้นกระพึกหมากเบ่งและปัจจัยเนาะมาถวาย ให้แก่พระเจ้าประสงค์ ถึงพระอาจารย์ใหญ่ก็ได้คอยตอบรับคำสู้คนญาติโยมเนาะในสถานที่แห่งนี้การเจริญพรเจริญพรเข้ามาเนาะเข้ามาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในบุญภาวนาออกพรรษาขบวนแห่ ปีนี้ก็เรียกว่าบุญกุศลก็มีทางกลุ่มบริษัทดาวเรืองจำกัดผู้เดียว
พี่น้อง บรรยากาศอยู่หอหลักเมืองแขวงจำปาสักพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงของบุญออกพรรษาพี่น้อง ของสปป.ลาว บรรยากาศคึกคื้นพี่น้อง
จบไปแล้วพี่น้อง ขบวนพาเหรด ขบวนแห่ งานออกพรรษา บุญประจำปีของทาง สปป.ลาว บรรยากาศม่วนซื่นฮอแซวนะพี่น้องเนาะ นักเรียนนักศึกษาประชาชนเพิ่นก็ออกมาย่างงามงามงามพี่น้อง มักคลิปแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลก์ กด Subscribe ช่องของเราไว้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปเลาะเบิ่งอิหยัง ฝากกดติดตามแหน่เด้อเจ้า สบายดีครับผม